เลขเด่นคือเลข เลขรอง คือเลข เลขตบท้ายคือเลข
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมธนากร ตันอาวัชนการซินแสมังกรครับ การติดตามดาวของเรายังสนุกกันทุกๆวี่ทุกวันถ้าเราไม่คิดถึงเรื่องของเงินนะครับบางท่านว่าผมมาบอกหวยไหม ถ้าผมบอกหวยแม่นผมซื้อหวยเองแล้วแต่เรามาติดตามดาวเพื่อเป็นความรู้ ดาวมาเป็นดาวเลขคี่หมดเลยครับ ดุดุทั้งนั้นเลย ดุอันดับแรกคือดาวทหารฮะทหารยังหึ่มหึ่มอยู่นะครับมาแล้วดาวเลข3มาวางไว้ แล้วติดตามด้วย3คูณ3คูณ3 3 3เป็นอะไรเป็นดาวพระเกศพระเกศเนี่ยลึกลับล้ำเส้นทั้งหน่อยคือดาวเลข9แต่ทุกคนยังไง มีหลวงพ่อมาควบคุมคือดาวพฤหัสครับ ดังนั้นผมไม่เยินเยอะตั้งแต่บ่าย 3:30 นเป็นต้นไป เลขเด่นคือเลข3เลขรอง คือเลข9เลขตบท้ายคือเลข5ขอให้ทุกคน มีเงินใช้ไร้โรคาพาสุขสมบูรณ์สวัสดีครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ